สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทางพระเอกลิเกท่านหนึ่งนะครับ โดนแฉอีกแล้วนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ พระเอกลิเกโดนแฉ ไหนบอกว่ารักเมีย แต่ทำไมแอบไปทำสิ่งนี้ FC ลั่น เริ่มออกลายแล้ว ป๊าด พี่น้อง แม่นพระเอกลิเกไปเฮ็ดอีหยังน้อบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้นะครับ ทางเพจบักเปียกนะครับ เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์ไว้แบบนี้นะครับ เป็น FC นะครับ ที่เพิ่นตาดีนะครับ เห็นพระเอกลิเกนะครับ เพิ่นโพสต์ว่า เอ้า คือได้ไปร้านนวดแถวเมืองทอง ฮักเมียแนวใดนะครับ มี FC เห็นนะครับว่าพระเอกลิเกนะครับ ไปร้านนวดพี่น้องนะครับ ไปร้านนวดแถวเมืองทองนะครับ เพิ่นก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าฮักเมียแนวใดนะครับ เอ๊ะ ไปร้านนวดซื่อๆมันเป็นหยังพี่น้อง หรือว่าไปอย่างอื่นด้วยประมาณนี้เนาะครับ หลังจากนั้นก็เลยมี FC เข้ามาคอมเมนต์หลายๆ คนก็ฮู้อยู่ครับว่าการไปร้านนวดก็คือไปนวดนั่นแหละครับพี่น้อง แต่ว่าสินวดอีหยังแน่ก็บ่ฮู้เนาะครับ FC เข้ามาคอมเมนต์ท่านแรกบอกว่า ไผสิมักของเฒ่าเหี่ยวๆ กุยๆ สกปรก คันเกาอยู่ว่าซั่นนะครับพี่น้องนะครับ FC ท่านแรกชัดเจนนะครับ ไผสิมักของเฒ่าๆ เหี่ยวๆ นะครับ ท่านต่อมาบอกว่า เบื่ออีเฒ่าอยู่บ้านหรือเปล่า แพ้เสียงในหัวนะครับ แล้วก็อีกสองท่านนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ยังบ่แต่งกะเริ่มออกลายแล้วนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับ ฮักเมียแนวใดแม่นบ่ ท่านนี้ก็เลยคอมเมนต์ว่า ฮักเมียแนวตั้ง ตั้งใจสิมาโกยนะครับ ไปร้านนวดแนวนอน นอนลงให้เขาขึ้นนะครับ ก็เป็นความคิดเห็นเนาะครับของ FC บางท่านบางคนนะครับ พระเอกลิเกโดนแฉนะครับ มี FC ตาดีนะครับ เห็นไปร้านนวดแถวเมืองทอง ก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าฮักเมียแนวใดประมาณนี้นะครับ แต่ว่าพี่ๆน้องๆฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำเนาะครับ เพิ่นก็อาจสิเมื่อยตนเมื่อยโตเนาะครับพี่น้อง เฮ็ดงานหลาย เตะบอลหลายแบบเนี้ยครับ ก็เลยไปนวดไปคลายเส้นหรือเปล่าประมาณนี้เนาะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ